สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะฮะกลับมาที่ช่องของเราอีกเช่นเคยครับผมและวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวอีกแล้ว
ช่องอะไรนะช่องอะไร
ช่องโตโต้ณเดชน์
ไม่ใช่โตโต้เดริยากิแล้วเหรอโอเค
ใช่ วันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกแล้วครับน้องละเต้
สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าช่องของเรามีช่วงมาใหม่ด้วยชื่อช่วงว่า
ใช่ ช่วง
ไม่ใช่ ช่วง หลินหุ้ยนะ
เฮ้ยเราตลกอ่ะพี่โต
แล้วส่งมาไหมล่ะช่วงอย่าหาทำนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงใหม่ของรายการเราเป็น EP แรกเราจะมาทำจับฉลากโอมากาเสะ
เฮ้ยโอมากาเสะยังไงอ่ะ
ต้องบอก โอมากาเสะเนี่ยต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยความหมายมันคืออาหารที่เราจะไม่รู้ล่วงหน้าเพราะว่าเชฟเนี่ยจะเป็นคนจัดให้เรา
อ๋อก็คือสมมติถ้าเราไปกินโอมากาเสะอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปนั่งในร้านแล้วเราก็รอให้เขาทำให้เหรอ
แล้วเชฟก็จะทำให้เรา
จริงเหรอ
เราก็เลยนึกถึงว่ามันเหมือนกับการจับฉลากของกินที่เขาทำกันน่ะเพราะว่าเราจะไม่รู้ล่วงหน้าว่าเราจะได้กินอะไรอาหารที่เราจะมาจับ
อ๋อ
เราจะมาจับฉลากเนี่ย อ้าวโทรศัพท์ร่วงว่ะ หน้าจอแตก
วางไว้ตรงนี้แล้วกันต้องบอกว่าอาหารที่เราจะมาจับวันนี้วัตถุดิบอะที่จะมาทำโอมากาเสะอยากกินหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย
จะมีอะไรบ้างก็ไม่รู้
รู้ดิพี่เขียนเมื่อกี้
มึงไม่รู้ก่อน
ไม่รู้เอ้ยไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
มึงต้องไม่รู้ก่อน โอมากาเสะมันก็คือซูชิใช่ไหมคันที่เราจะไปหาข้าวปั้นเนี่ยมันก็ยากเข้าใจไหม
อ่า ยาก เจอแต่ข้าวเหนียวข้างล่างอย่างเงี้ย
เราก็เลยเป็นซูชิไทยแลนด์ก็เป็น้เอาข้าวเหนียวมาแทนข้าวปั้นนั่นเองและเดี๋ยววัตถุดิบจะมีอะไรบ้างดีดนิ้วเลย
วู เย่ ดิดนิ้วพร้อมกันพร้อมกันหนึ่งสองสามโอ้โหกินสักทีหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่
สองสาม ดีดผิดแล้วเนี่ย
เหมือนต้องใช้คาถาใหม่
จริงเหรอ
ต้องใช้คาถา
อากาซาเซโม
อะไรนะครับ
อากาซาเซโม
อ่ะฮะ
อากาซาเซโม
อะไรนะครับ
เอาก็สาเสกมา
เฮ้ยเอาใหม่เรามาดีดพร้อมกันใหม่หนึ่งสองสาม
แค่ ปึ้ง อันนี้ของจริง
โอ้โห อย่างกับเวทมนต์นะ
นี่คือของทั้งหมดหลักๆของเรานี่เราจะมีข้าวเหนียวนะฮะคนละห่อแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบส่วนฝั่งนี้จะเป็นเหมือนน้ำจิ้มน้ำซอสอะไรอย่างเงี้ย
แถวบ้านผมเรียกน้ำดื่ม
มันคือ challenge ไง
โอเค
เราจะมาธรรมดาได้ไงล่ะ
บอกเลยว่านี่ปกติผมไม่กล้ากินอะไรอย่างนี้นะทำเพื่อพี่แล้วก็คนดู
หรอ จริงเหรอ
นี่จริง
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากนะ
จับได้ว่าเฟกเลย
แต่ว่าเราต้องอัญเชิญฉลากของเรามาก่อน
อ่ะพี่แบมือไว้ผมมีคาถาเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเสกมาให้หนึ่งสองสามเอ้ย
จริงเหรอเอาเลยมา ได้ไงเนี่ยอันนี้เป็นฝั่งของน้ำจิ้มน้ำซอสวางอันนี้เป็นฝั่งของวัตถุดิบเลือกเลยดีกว่าใครจะเล่นก่อน
ไปเองฉุบ
เป็นวิถีชาวบ้าน
ทดสอบความจริงใจพี่จะออกอะไร รู้แต่ก็
เอากันไกลเอากันไกลอ่ะ
อ่อนไกลได้ทดสอบความจริงใจหนึ่งสองสาม โอเคผมก่อนผมต้องจับอะไรยัง
ต้องจับตัววัตถุดิบก่อน
โอเคอันเดียวพอ
อันเดียวอันเดียวอันเดียว รู้ว่า
เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย ด้านสลัดทูน่าเฮ้ยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่อันนี้เป็นสัตว์
beauty blogger นี่นะทุกคนสลัดทูน่า
แล้วก็จับตัวน้ำจิ้มมาว่าจะได้อะไร
บอกเลยว่าน่าจะเป็นสุกี้พันท้าย
โอ้โหมันจะอร่อยไปนะนั่นน่ะ
มันจะอร่อยไปเฮ้ยเห็นแล้วนะสอเสือสอเสือสุกี้แน่
เฮ้ย
น้ำพริกแมงดา
ก็ไม่แย่นะมันก็ยังไม่แย่คิดว่ารสชาติมันน่าจะยังไม่ได้แย่มากอะเรานี่
จริงเหรอ อันนี้คือผมต้องกินเลยปะ
ต้องกินเลยต้องบอกทุกคนว่าตอนนี้เราล้างมือแล้วนะครับผม
แล้วเราก็ใส่น้ำพริกแดงมาเข้าไป
น้ำพริกแมงดาโอ้โห
โอ้ยแล้วก็
เป็นตัวโรยเหมือน
โอ้โห หมดไปครึ่ง
ปกติพวกโอมากาเสะเป็นคาเวียร์แต่อันนี้เป็นน้ำพริกแมงดาเฮ้ยมันน้อยไป
อ่ะ จริงเหรอ
มันน้อยอีกหน่อยอีกหน่อย
อ่ะนี่ทุกคนเรียบร้อยแล้วอยากให้เห็นสำหรับโอมากาเสะเขาเรียกว่าอะไรสลัดทูน่าแมงดาต้องพูดแบบญี่ปุ่นสลัดทูน่าแมงดาเฮ้ยโอมากาเสะเฮ้ยโอ้โหอ่ะทุกคนเราจะกินแล้วนะครับผม ลุ้นลุ้นลุ้นเฮ้ยแต่ผมว่ารสชาติมันน่าจะออกโอเค
จริงๆมึงได้ไม่แย่นะ ได้
ได้ เข้าน้ำ
ไอ
คือ
อยากชิมอ่ะ
ตอนแรกอะพิมพ์เข้าไปอะแมงดานำเลย สลัดทูน่าไม่มีแมงดานำอย่างเดียวหลังจากที่ได้กินหน้าสลัดทูน่าแมงดาเข้าไปแล้วคำนี้ผมให้
อยากชิมจริง กี่คะแนนเต็ม10เต็ม10
6สำหรับใครอยากไปกินก็6คะแนน
ไม่แย่แต่ก็
ไม่อร่อยแหละก็คือไม่อร่อยไม่แย่ก็ไม่อร่อย 6คะแน
อ่ะ 6 คะแนน
น คราวนี้ตาพี่โต้
มา ทำเองก็จับเอง ลูกชิ้นเอ้ย
เฮ้ย โหลูกชิ้นอาจจะลูกชิ้นนมข้น
น้ำซอสเนี่ย
อร่อยไปอีกแบบ
กับเฮ้ยของง่ายเห็นเลย
เฮ้ย ขึ้นมาแล้วน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสุกี้ชัวร์
จริงเหรอ
นั่นไงน้ำจิ้มสุกี้
โอ้ อะไรวะโอ้อันนี้ก็โอ้ไวๆเลยอ่ะไวเลยไวเลยเฮ้ยแต่จริงๆผมว่าคนไทยหลายคนคงดูแล้วเอาไปทำตามพอป่ะอย่างงี้พอเนาะ
ง่ายมันจะยาก พออ่ะอันนี้เป็นคำที่สองหน้า
โอ้ลูกชิ้นสุกี้
ลูชิซุกุ
อร่อย
เฮ้ยหาร่อย เอามากิน
โอ้ย
มันอร่อยอยู่แล้วจริงๆอันนี้อร่อยจริงข้าวเหนียวลูกชิ้นน้ำจิ้มสุกี้สำหรับซูชิหน้าชิซุกิเอาไป9คะแนนเพราะว่ามันอร่อย
โห ลูชิซุกิ ก็มันอร่อยอ่ะมันอร่อยอยู่แล้วมัน
แต่มันก็ยังไม่ใช่ว่าโอ้โหโคตรขนาดนั้นอร่อย
ผมว่ามันน่าจะโคตรแล้วในที่เหลือทั้งหมดผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่โคตรที่สุดละ
ถือว่าเอาไป9คะแนนอ่ะไป
อ่ะโอเค
ฝอยทองเอาจริงฝอยทองข้าวเหนียวก็ไม่ได้แหละมาเห็นไหมของเริ่มมา
ฝอยทอง ไม่ได้แล้ว ทุกคน และน้ำจิ้มที่เราได้คือซอสมะเขือเทศ
โหยหาความรักความเมตตา
จะออกมาเป็นยังไงกันครับเนี่ย
แต่ว่าไม่แย่นะพี่ว่า
อ่ะไม่แย่นะโอเค
ตั้งแต่ทูน่าแมงดาเลย
ใช่ทุนน้ำแมงดาอ่ะ
อันนี้เป็น
พวกทอมมะเขือเทศอ่ะโรยไหมผม
หนึ่งก้อนไปเลย
โหแน่นๆนะผมโดนบ่นอีกแล้ว
ว่า
มะเขือเทศ อ่ะอันนิ่งๆอ่ะมันจะหานะนิ่งๆ
ได้
อ่ะหยอดลงมาโห มัน อยากให้เห็นสีฟ้า พี่เก็บไว้นานยังเนี่ย กูจะตายไหมเนี่ย โอเคหน้าตาให้ผ่าน
แต่หน้ามันสวยจริง feel เหมือนข้าวเหนียวโบราณ
เหมือนกินของหวานนะซอสหวานๆฝอยทองหวานๆออกมาเบาหวาน1 2 3 มีน้ำปะ อ่ะรีวิวรสชาติกลิ่นแรกที่ได้แบบสัมผัสเลยคือต้มมะเขือเทศแบบเปรี้ยวๆเลยนะเปรี้ยวเสร็จปุ๊บโดนหวานหวานฝอยทองเลยโอ้ไม่เข้ากันแหละมาปุ๊บเจอข้าวเหนียวอะไรไม่รู้
กี่คะแนน เออ ข้าวเหนียว
โอมากาเสะหน้าฟอยทองมะเขือเทศให้4คะแนน
โอ้โหน้อยกว่าเมื่อกี้เนาะแสดงว่าแย่ดิ
โอเค ก็คือไม่อร่อยทุกคน
เท่าไหร่นะ4 โอเค4เต็ม10สำหรับอันนี้อย่ากินเลย
4คะแนน อย่ากินเลย
ไม่ดี
ถือว่าไม่ดีอ่ะต่อ
มา เล
เล
ไม่แย่เลไม่แย่แต่น้ำจิ้มไม่รู้เลย
ผมขอแบบยาลดกรดผมว่าอ่ะคอยดูคลิปไปเรื่อยๆทุกคนเดาครับว่าใครจะได้
ให้เดาก่อนว่าใครจะได้
อ่ะ กดพอสคลิปไปทายแล้วมาดูว่าคำตอบตัวเองถูกไหม
แล้วถูกได้อะไร
ถูกไม่ได้อะไร
โยเกิร์ตสำหรับเราว่าไม่แย่
ไม่แย่
ไม่แย่
ไม่มีอะไรแย่กว่าอันเมื่อกี้แล้วแหละ
จริงๆอ่ะจะซื้อรสธรรมดามาแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไร
แต่ผมรู้อนาคตโยเกิร์ตนะโยเกิร์ตโยแก่โยเจ็บแล้วก็โยตาย
ว่า
ต่อ
ไปเวนี้ได้ไงเนี่ย
ไปนี้ได้อันนี้เป็นโยเกิร์ตรสอะไรเนี่ยสตรอเบอรี่
อันนี้เป็น สตรอเบอรี่อันนี้เป็นเลรสกะเพรา
ไม่เข้านะดูไม่เข้านะผมขอเป็นคนใส่ให้พี่เอง
เอางี้เวลาคำของพี่พี่ให้เราทำคำของเราให้พี่ทำ
ได้ บาดคอผมบังคับให้พี่กินเข้าไปอย่างนี้น่ารักด้วยดูมีขาวน้องมีขาวแล้วก็โยเกิร์ต
อ่ะโยเกิร์ตเฮ้ยเดี๋ยวมันโห ซูชิคำนี้ชื่อว่า
เลสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
มันต้องมีโกะนะเลสตรอเบอรี่โกะ
เย
โอ้ย
ยอย
อยากอีกได้เหรอ
ยอย
อยากอีกเข้าเหรอ
ไม่รู้ อ่ะ
1 2 3
อร่อย รสชาติเป็นไงอะไรนำอะไรนำ
ตอนแรกอ่ะมันได้กลิ่นกะเพราไม่ได้จัดมาจางๆแล้วพอเคี้ยวอ่ะมันผสมกับกลิ่นสตรอเบอรี่กับกะเพรารวมกัน
อ่ะ ออกมา อ่ะให้คะแนนสำหรับหน้าเลสตรอเบอรี่โยโกะ
เอาไป4คะแนน
อ่ะเท่ากับฝอยทองผมเมื่อกี้
จำไว้ว่ากะเพรากับสตรอเบอรี่อยากกินด้วยกันเลี่ยง
ใช่เดี๋ยวทำตามโปรดใช้จักรยานในการรับชม
วิจารณญาณ
ตาผมเราเหลืออีกประมาณอุ้ยก็หลายอย่างอยู่เอาเป็นว่าห้องน้ำพี่ล้างไว้ <laughs> ไม่โอก็ขี้
เอาล่ะ
ไข่ต้ม
นี่ไข่ต้ม
และเครื่องเคียงที่เราจะได้มาจิ้มก็คือน้ำปลาอะไรเงี้ยก็เข้ากันนะ
นมถั่ว
ไข่ต้มนมถั่ว ไม่ได้ดีสักอันเลยเนี่ย
ร้านเราให้เยอะเอาไข่ต้มไปเลยซีกหนึ่งซีก
แต่ถ้าสองอย่างนี้อร่อยเนี่ยแบบไม่มีนมแล้วทำไงราดลงไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเจาะเดี๋ยวให้จิ้มเดี๋ยวให้จิ้มนี่คือนมถั่วเหลือง
บอกเลยว่าอย่าทำตามนะฮะที่ดูอยู่
จุ่มจุ่มอีกแล้วบอกชื่อเมนูด้วย
ไข่ต้มนมถั่วเหลือง แล้วเราจะลองชิมเข้าไปแล้วนะฮะ เฮ้ย
เอาดีๆ
เฮ้ย
เอาดีๆอร่อยเหรอ เอาจริงแย่เหรอ
เฮ้ยแต่อร่อยหมายถึงว่าเคี้ยวๆไปเรื่อยๆกลิ่นนมมันหายเลยไข่กับข้าว
กี่คะแนนดีกว่า
อันนี้ให้ประมาณสัก7เฮ้ย
เฮ้ยดีที่สุดกว่าที่ผ่านมา
ดีขึ้นมาตั้งแต่ที่ผมได้กินแล้วอาจจะแย่นมนิดหน่อย
เอาไป7คะแนนกับเมนูไข่ต้มนมถั่วเหลือง
ไข่ต้มนมถั่ว
ไปต่อ
เฮ้ยยังไม่ออกนะอันนี้ยังไม่ออกนะ
เต้าหู้ปลาได้ของดีอีกแล้ว
อันนี้นะแต่ว่าพี่อาจจะจิ้มกับอันนี้ก็ได้เป็นไปได้ผมขอเขย่าหน่อยพี่มันจะได้อะไรดีทุกตาไม่เอา เครื่องดื่มชูกำลังแน่นอน
ใช่เหมือนกูจะเห็นแล้ว
จริงเหรอ จริงเหรอบอกเลยว่าคำพูดผมศักดิ์สิทธิ์มากเมนูนี้ชื่อว่าอะไร
The Hoopla ลอส
ผมเลยใส่ช้อน
ต้องใส่ช้อน
ที่มีนมกับไข่เมื่อกี้โอ้โห
โอ้โหเนี่ย
มันเยี่ยว
The Hoopla ลอส
เอ๋ล้อสิเนี่ย อันนี้ออกไทยออกไทย
จะแล้วสิ
จุ่มเข้าไปเยอะๆผมขอให้ข้าวเหนียวพี่แบบเปียกอะแบบเปียกๆอะกับเมนูที่ชื่อว่า
The Hoopla เอลาส
ออกแล้ว งำ
แย่
เอาทำไมอะ
ไม่ดีแต่ไม่แย่กินไปตอนแรกมันได้กลิ่น M150 ที่มันอยู่ในข้าวเหนียวอะ แล้วนิดเดียว
อยู่ดีก็อยากกิน
มันกินทุกอย่างเลยนะแต่พอเต้าหู้ปลามันมาปุ๊บมันกลบทุกอย่างเลยเมนูนี้ให้ไป6คะแนนสำหรับเมนู The Hoopla มาต่อไป
เราปั้นข้าวเหนียวรอไปแล้วเฮ้ยเจ็บนี้ อะไร เสียงอะไรเอ่ย
มันคือเสียงอันนี้ที่ฉีดแบบ
อ๋อเมื่อกี้ซีเมื่อกี้ได้เหมือนอะไรเฮ้ยผีป่าวะเจ็บนี้รสปูอัดเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูน้ำจิ้มของเรา
ห้องอ่ะ เฮ้ยไม่แย่
น้ำปลาเฮ้ยไม่แย่ปัวต้นน้ำปลาตุก อ่ะให้พี่เทพี่ลากเข้าไปเลยปกติผมคนกินเค็มอยู่แล้ว
อ่ะพอ
โอ้โห หนึ่งคำจดจำตลอดไปสำหรับเมนูที่ชื่อว่าปูโตน้ำปลาตก
เค็ม อร่อย
มีน้ำ เค็มแบบเค็มปี๋อะ
ฮัลโหล ambulance มาแล้วเลยครับ
บอกเป้ง บอกเป้งด้วยสำหรับเมนูนี้0
อะไร
ผมให้2
โอ้โหแย่เลยเหรอ
1
โห
คือถ้ามันแบบเหยาะๆผมให้10แหละ
เมื่อกี้กูก็หยอดนะ
เหยาะอะไรอะเหมือนพี่เทเหมือนฝารั่ว
ก็มึงให้กูเทอ่ะ
ให้2คะแนนเต็ม 10ปัวโตน้ำปะโตเย้
กับเมนู
มาต่อ
มาดูว่ารอบนี้เราจะได้อะไรมาม่าแต่มาม่าเนี้ยเราจะไม่ใช่แค่มาม่าเดียวเราจะโรยผงมันลงไปด้วย
มาม่า จริงเหรอ
ไม่งั้นมันก็ธรรมดาไปดิ
มาม่ายาลดกรดผมว่าแน่นอนครั้งนี้ผมเขย่าให้
มา มีอย่างหนึ่งนี่โคชูจังและซึ่งกูไม่ได้หยิบมา กูลืม
อย่างนี้แล้วไงอ่ะ
แม่ไงเดี๋ยวกูต้องเดินไปหยิบไง
อ๋อโอเคโคชูจังคืออะไรอ่ะ
ก็ต้องเดินไปหยิบ ไม่รู้จักโคชูจังอ่ะ
อ๋อซอสเกาหลีเนื่องจากพี่ลืมหยิบเราจะไม่เดินไปผมจะดีดนิ้ว
นะ
ให้พี่วาร์ปไปเอาแล้วเอามา
เอาดิอ่ะ
อ่ะดูอ่ะพี่โต้ถืออย่างนี้ไว้พี่โต้ทำมือแบบนี้ไว้
นี่มันต้องทำอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นกระปุก
อ่ะทำอย่างนี้ไว้ผมจะเสกมายากลดีดนิ้วปุ๊บพี่หายไปดีดนิ้วอีกครั้งหนึ่งพี่จะออกไปเลย
เอาดิ
<laughs> 1 2 3เฮ้ยโอ้โห
มื้อนี้มาม่าดิบกับโคชูจังยังไงก็อร่อย
มือนี่
มื้อ
<laughs> มือนี่เขาจะมากิน เขากัน
ภาคไหนก่อน
ภาคอีเหนือ <laughs> รวมกันทุกคนในเมื่อลอตเต้เป็นคนตักโคชูจังให้พี่โตใช่ไหมเราจะไม่แค่นี้เนี่ยผมขอเนี่ย1ช้อนแบบพูนๆนะนี่นะทุกคน
ปาดมา
นี่คือแบบไม่ใช่คนธรรมดาจะมาตักกินเล่นนะ
คือถ้าใครที่เคย
ถึง โชว์กล้องหน่อย
ตรงที่กูต้องกินนะคือนี่หรือนี่
อันนี้ สำหรับเมนูนี้อะไรเมนูนี้ชื่อว่าอะไร
อะไรนะ มาม่าโคชูจัง
มอมอดิโคซูจัด
ตอนเนี้ยเรื่องรถอะกูไม่ได้นึกถึงเลยรู้ปะเนี่ย
เรื่องล้างตอนนี้เรื่องล้างอย่างเดียว
ต้องล้าง1 2 3
ง่ำ เสียงเคี้ยวเข้าไมค์แล้วแบบละมุนลิ้นมาก
ASMR ขนลุกอะ
คนรู้อร่อยดิ
เค็ม
รู้สึกไง
เริ่มแย่แล้วเพราะมันเมื่อกี้มันยังไม่โดนไม่เผ็ดแต่โคชูจังมันเค็ม
เริ่มแย่เหรอเผ็ดปะ มันเค็มเหรอ ในสิ่งที่คิดว่ามันจะออกมาดีที่สุดตอนนี้เป็นไง
อ้วกอะ จะอ้วก
ผมจะดีดนิ้วให้พี่ไปล้างมือล้างปากหน่อยดีกว่า
ดิ
น้ำตาจะไหลทุกคน
เอาไปแค่1คะแนนกับเมนู
มาม่าดิโคซูจังดิ เหลืออีก2อันไม่ของพี่ของผมกันเลย
จับ
มี2คน
มาอุดิบเฮ้ยเดี๋ยวไม่เหลืออีกอัน
2ก็เหลือ2อันไง
อ๋อเออใช่ถูกแล้วกูงงอะไรวะเนี่ย
มาพี่ว่าผมได้อะไร2อันนั้นผมว่าผมต้องได้หอยลาย
หอยลายไม่เอาถ้ามึงเดาหอยลายกูจะเอาปลากระป๋องเออมันจะต้องตรงกันข้าม
อะไร ผมอยากกินหอยลายผมชอบกินหอย
อ่ะกูถูกปลากระป๋องมา
ทำไมกับปลากระป๋องมีนม นมสามไม่ขม
ถ้ามันเหลือแค่2อย่างเท่ากับเราจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเราว่าถ้าจับงั้นเราต้องจับพร้อมกันสำหรับน้ำจิ้ม
ใช่ เท่ากับว่าพี่จะรู้แล้วว่าพี่ได้กินหอยลายพี่อยากได้มือซ้ายหรือมือขวาผมให้พี่เป็นคนเลือกเลย
ซ้ายขวาลายซ้ายดียึดอันนี้
ซ้ายพี่หรือซ้ายผม
เอาซ้ายมึงอ่ะ
โอเคเอานั้น
1 2 3
น้ำมะเขือเทศ แล้วทุกคนกดพอสไปดูว่าตัวเองทายถูกหรือทายผิดนะทุกคนเรารู้แล้วว่าเราไม่ได้กินยาลดกรดเราสบายใจเสียใจด้วยนะพี่1ชิ้นนะเน้นๆนะ
เออ
นี่ปลากระป๋อง
อ่ะราดไปอย่างนี้เลย
โอเคทุกคนบอกเลยว่าน่าจะไม่แย่เรามากินพร้อมกัน1 2 3
ไม่แย่เพราะมันมะเขือเทศเหมือนกันอะ
ผมว่ามันออกมาดีนะ
สำหรับเมนูนี้อ่ะพูดเลยดีกว่ากี่คะแนน
ผมให้5ที่มันแย่เพราะว่ามันเย็น
แค่มันเย็น
มันเย็นแล้วมันหนืด
เออ
ดีดนิ้วผมดิดีดนิ้วดีดนิ้ว
ไม่ดีด
ดีดนิ้ว
ไม่ดีด
มาแล้วสำหรับเมนูสุดท้ายของการทำโอมากาเสะของเรา
ก็คือยาโลโกฮอลิโด
มันไม่มีช้อนตวงอ่ะผมเอาช้อนนี้
โอ้โหแล้วมันมีกี่อย่างอยู่นั้นน่ะเท่ากับว่าอันเนี้ยยาโลโกฮอลิโดโคจูโจ
หอย ไลโด คูเจโจ ช้อนเนี่ยใช้ตั้งแต่อันแรกอ่ะจนมาถึงนี่แต่เราบอกเลยนะว่าเรารักษาความสะอาด เดี๋ยวดราม่า บอกเลยว่าช้อนเนี้ยทุกครั้งที่กินเสร็จเราเอาไปล้างแล้วเอามาแต่เราไม่ได้เอาออกอากาศแค่นั้นเองเรากลัวไม่ continue เราเลยตัก
เราเลยตักใหม่ให้มันเหมือนมาก
ให้มันเหมือนใช่ เหมือนมาก
เหมือนไม่ได้ล้างเลย
ไหนๆก็คำสุดท้ายพี่วางลงไปแล้วพี่ก็กินช้อนนี้
โอ้โห
พี่ทำได้ไหมอะ
ต้องยืมคำพี่นัทนิสามณีมาเพื่อยอดวิว
ว่า
เพื่อคนดู
เพื่อยอดวิวเพื่อคนดูช้อนนี้ เพื่อมวลมนุษยชาติ ความฝันของคนไทยทั้งประเทศ คนไทยทั้งโลกรอดูคำนี้พี่อยู่ <laughs> 1 2 3โอ้ค่อยๆสโลว์ปุ๊บโอ้โหอร่อย จริงเหรอมันออกมาดีอะ
ต้องขอบคุณที่มึงให้กูกินกับช้อนนี้
ทำไมอะ
เพราะทุกอย่างในนี้ล้างยารสกดหมดเลยไม่มีรสชาติอะไรกดเลย
จริงเหรอ จริงเหรอเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้แค่ simple
มันไม่ให้มึงอะไรไว้อีก
เฮ้ยเอาต้องเอาฮาตับสุดท้ายเอาฮาตับสุดท้าย ฮาแบบ
หอยลายไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ตักลงหอยลายแล้ว
อะไรได้หรอ ขออภัยคนกินข้าวอยู่มันรู้สึกไงทำไมตอนแรกกับตอนนี้ไม่เหมือนกันอะ
ตอนแรกอ่ะยังไม่โดนหอยลายเลย
จริงเหรอ
หอยลายอย่างเดียวมันเหมือนมันไม่ได้แย่แต่มันมาโดนโคชูจัง
เอางี้เมื่อกี้ถือว่าเป็นคำอะไรไม่รู้ไปเรามาเอาจริงจังไงเมื่อกี้แบบทำเพื่อคนดูไงทำเพื่อยอดวิวไง
มึงกินปะล่ะ
ไม่
กูกินแล้วมึงขี้โกงดิฮะน่ะ
อ่ะเอางี้เลยปล่อยยิงฉุบสุดท้ายถือว่าเป็นของแถมเป็นอาหารแถม
เอาดิมันหายหมด
เอางี้ดีกว่าคำสุดท้ายถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอยากเอาอะไรผสมกันให้อีกฝ่ายหนึ่งกิน
ได้แล้วแต่คนชนะ
แล้วแต่เลย 1 2 3อ่ะทุกคนในเมื่อผมเป็นผู้ชนะของวันนี้
เออ อ่ะมึงเลือก
พี่ชายสุดที่รักของผมก็ต้องตามใจผม
ครับได้กี่อย่างไม่เอาแบบหลายๆอย่างเยอะๆไม่ได้นะ
ได้อะไรก็ได้ผู้ชนะไงใช่ไหมทุกคนพี่ต้องกินให้หมดนี่ผมเอาทุกอย่างที่มีมาใส่ด้วยกันแล้ว
เมื่อกี้กูคายไปแล้ว
<laughs> ผมแบบจะปั้นๆเดียวให้พี่กิน
โอ้โหเนี่ยไม่ได้เลยอันเนี้ยโอ้โหน้ำปลาไม่ได้
พี่ โอ้อันนี้คือ
ปลาเยอะเกิน
คนดูเป็นล้านคนทำก็สนุกแหละคนกินอะ โอ้เยี่ยว
เยี่ยว
ผมล้างมือแล้วไม่ต้องห่วงผมล้างมือแล้วนะทุกคนมันคือการเอาทุกอย่างมาผสมกัน
โอ
เดี๋ยวผมจะยำนี่
มึงเรียกยำเหรอแถวบ้านกูเรียกทิ้ง อันนี้เรียกทิ้ง
มันอาหารหมา
นิ้วด้วย
ล้างมือแล้วไม่ต้องห่วง
โอเคสบายใจแล้วที่ทำ โอเคสะอาด
1 2 3เรียบร้อยแล้ว โอ้ นี่คือเมนูที่อยากทำตาม
ต้องบอกว่าอย่าหาทำ
อย่าหาทำสำหรับเมนูนี้
ชื่อไม่รู้ว่า
เร็วเกินจำไม่ได้เฮ้ยนี่ปลา นี่ปลาป๋องหน่อย
อ่ะพอแล้ว
กับเมนูโกโรมันชิกโรโต
ไม่เหมือนเมื่อกี้
ไม่เหมือนเมื่อกี้
1 2 3
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมากไม่โกหก
จริงเหรอ
พอมีอันเนี้ยทุกอย่างรสชาติโอเคหมดเลยสำหรับคำนี้เอาไป10คะแนน
จริงเหรอทำตามได้นะเด็กๆดู
จริง อย่าทำตามแต่ที่มัน10น่ะมันเพราะว่าเราโดนอันที่มันไม่แย่
อ่ะทุกคน
เฮ้ย
เรียบร้อย
มึงรีบตัดจบจังอะ
นี่ตัดจบดิเอาอย่างนี้ถ้าทุกคนอยากให้ผมโดนคลิปนี้10,000 วิวครั้งหน้าผมจะยอมเป็นทาสพี่1วันคลิปหนึ่ง
เอานะถ้าเกิดว่าคลิปนี้ครบ10,000 วิวเต้ต้องมาเป็นทาสพี่หนึ่ง
บอกเลยว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ชี้ฟ้าเป็นพริก
ชี้ไม้เป็นไม้ เอ้ยแต่จริงอันเนี้ยไม่ได้เรื่องก็น่ะตามชื่อคลิปว่าอย่าหาทำ
อย่าหาทำ
อย่าหาทำอะไรพวกเนี้ยกินไม่ได้
ใช่
กินทีละอย่างอย่าเอามารวมกัน
ใช่อย่าเอารวมกันมันไม่ดีแต่จริงๆแล้วเขาอย่าง
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
เดี๋ยวบอกนะ
ยืมคำพี่โอ๊ตมาเลย
ว่าคือ
โอมากาเสะของแท้จะมาให้เรากิน
จริงเหรอโอ้โห
จริงๆ ข้างห้องด่า
เข้าได้ไหล
อันนี้คือมันกินไม่ได้จริงถ้าอยากกินโอมากาเสะมันมี
ใช่
Delivery มาส่งถึงบ้านและตอนนี้เขามาส่งคอนโดแล้วด้วยเดี๋ยวผมไม่เอาก่อน
ผมดิดนิ้วให้เขาขึ้นมาส่งบนกันปะ
เกินไป
เกินไปนะแล้วผมทำได้ผมดิดนิ้วปุ๊บโอมากาเสะตั้งบนนี้
แต่ดูเหมือนมึงอร่อยนะ
ใช่ ผมดีดนะและโอมากาเสะที่เราตั้งตารอคอยมาตั้งแต่ต้นคลิปกำลังมาอยู่บนโต๊ะนี้แล้ว ทุกคน
โหปูนานชิบหาย
3 2 1ปิ้งโอ
เยอะมาก
โห
อันนี้โอมากาเสะของแท้จากร้านโฮตารุ119
ใช่ ขอบคุณครับ
ส่งมาให้เรากินนะฮะ น่ากินมาก
บอกก่อนว่าจริงๆอ่ะผมมาเป็นคนไม่ชอบกินนะซูชิหรือว่าแซลมอนอะไรเงี้ยผมไม่กิน
เป็นคนประเภทเดียวกันพวกโอมากาเสะเนี่ยไม่เคยกินด้วย
ใช่แต่บอกเลยว่าพอเห็นร้านนี้ปุ๊บ
เนี่ยทุกคนดูจ๋าว่าโกหก
ใช่
มันจะโกหกได้ไงเพราะน่ากินขนาดนี้
มัน น่ากินจริงๆทุกคนแบบดูสีสันมัน
และเยอะมากเอางี้อย่ามัวแต่รอเรากินเลยดีกว่า
เอ้ยอ่ะ 1 2 3
1 2 3 ไม่รู้ว่าเนื้อมันจะละลายในปากเลยอ่ะ
อร่อยมากทุกคน
นี่ ไข่หวานละมุนมากเรากินกันแบบเป็นคำๆไปแล้วปั้นมั่งนี่ไข่หอยเม่นแล้วก็เนี่ยนี่ไข่
นี่
ห่อ
ห่อ
ขอจิ้มนิดนึงนิดนึงนี่ไข่หอยเม่นครั้งแรกในชีวิตครับไป ไข่ปลาแบบแตกแปะๆในปาก
โหถ้ารู้ว่าซูชิมันอร่อยเงี้ยกินนานแล้ว
กินนานแล้ว
แต่มันก็ต้องเลือกร้านด้วยนะ
ใช่
คุณภาพร้านไม่เหมือนกันไม่เหมือนร้านนี้โฮตารุ119อร่อยมากทุกคน
119ไม่แล้วก็ที่สำคัญอ่ะพวกซูชิหรือว่าอะไรที่เป็นอาหารสดวัตถุดิบมันสำคัญนะ
ใช่วัตถุดิบสำคัญ
และอันเนี้ยสดมากทุกคน
เพราะงั้นจะมาเป็นซูชิเหมือนกันไม่ได้
ซูชิมีบ้าน
ซูชิมีบ้าน
ซูชิมีรส
ซูชิมีรสและที่สำคัญซูชินี้ลูกกระเดื่องไม่อยาก แต่ผมอยากรู้นี่คือเราต้องไปกินที่ร้านอย่างเดียวปะ
ไม่แล้วยุคนี้เนี่ยโควิดรู้อยู่ออกไปกินเดินทางก็ลำบากบางทีแบบต้องจำกัดคนกิน
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
เข้าสคริปต์เลยเหรอไม่ต้องบอกว่าโฮตารุ119เนี่ยเขามี Delivery ส่งถึงบ้านและที่สำคัญปกติแล้วเนี่ยโอมากาเสะหัว 10,000 20,000 จริงๆยังถูกๆก็ 4-5 พันอ่ะ แต่สำหรับโฮตารุ119ราคาเริ่มต้น799
เฮ้ยคุ้ม
อันเนี้ยแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าเมนูในร้านเขาจริงๆ100 กว่าเมนูทุกคนเดี๋ยวเราจะแปะ IG ไว้ให้ตรงนี้ให้ทุกคนไปเลือกดูกันกี่คะแนนถามเนี่ยโอมากาเสะของแท้เต็ม10เต็ม10ให้อะไร
คะแนนเต็ม100อย่างน้อยต้องได้99สูงระดับ5ดาว
ใส่มั่น
ใจเฮ้ยเต็ม10ก็10
อยากให้ทุกคนได้ลองสุดท้ายนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณทางร้านโฮตารุ119นะครับที่ส่งเซตโอมากาเสะมาให้เราแบบจุกๆเลยนะฮะขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็
ขอบคุณครับ เย่
สำหรับวันนี้เนี่ยเราสองคนเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงก็ถ้าเกิดทุกคนชอบ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอย่าลืมว่าถ้าคลิปนี้คนดูถึง
ใช่
10,000 วิวลอตเต้จะมาเป็นท่าโต้1วันเต็มๆ
1วันเต็มๆ
ชี้นก
เป็นนก
ชี้ไม้
เป็นไม้
ชี้ฟ้า
เป็นพริกขอบคุณมากทุกคน
อย่างนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินกันต่อดีกว่า กินต่อกินต่อกินต่อ แต่เมื่อกี้คำอันนี้อร่อยเนาะ เฮ้ยอย่าเล่นของกิน
โอเคเดี๋ยวเรามา
เออ